จยนินจิเวตังททวาหุรงวาสเทสวาญาณกนะบันิตังนันโนสมังอธิตาเเต

ý kiến của chúng ta sẽ cùng nhau một số điểm กินเอาตายเอนแท็กกินเอาตายแซกินเอาตาย dia itu kalau enggak ada dia itu enggak ada dia

คุกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กดระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอ,อนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง